อันนี้เรามา ที่ใหม่นะทุกคน คนเยอะมาก ชื่อว่าสุโกยญี่ปุ่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะเป็นไงบ้าง คนเยอะนะครับที่นี่ มาครั้งแรก เดี๋ยวลองดู อีกแค่สองสามนาทีนะทุกคน
เส้นโอเค ทันทันไหม เคลียร์ทางครับเคลียร์ทางเคลียร์ลู่ เคลียร์ลู่ด้วย
ได้กี่คลิปแล้ว
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ ได้สามสิบเจ็ดแล้วพี่
โอ้ยไหลนะอีกนาน
ใช่ ถึงครบร้อยอะนะพี่
เออกว่า
แค่อมอย่างเดียวนะแค่อมลูกหวีดไปแล้ว
โอ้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  ทันไหมพี่เต้
ได้นิดหน่อย
ก็หนึ่งนะพี่จอยขอโทษครับ
สวัสดีครับ ไอ้อาด้ามอยู่ไหน
ไปแล้วมั้งพี่มันอยู่โซนเดียวกันเนี่ย จะเห็นในคลิปอะเอ้ย ได้อยู่บุกรี แอร์เมสมาเนี่ย เออ ไปได้ใช้ได้
เอ็ด
ซิกาเลต โอ้ ไม่ใช่ จบ เบอร์เบอรี่กัน หยิบมาก่อน
โทษนะครับ ระวังนะ ครับสวัสดีครับ
ทำไมพี่
วางเลย
เอาสภาพไม่ดีอะพี่ พี่ปามเป็นไงบ้าง เดี๋ยวโคตรกลัวกระจกแตกเลย โอ้พี่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ จะเดินหลบหลบทีหลังเลยยังไม่เข้าเลยอ่ะ มาดูเสื้อก่อน ชีวังชี่ครับทุกคนคือผมหลบดีว่า ไม่เคยมาผมไม่แน่ใจว่าของเขาวางตรงไหนอะ <laughs> เพราะว่ามันเสี่ยงมากครับมันมันเป็นตู้มันเป็นประตูกระจกอ่ะต่อให้มันหนาผมก็ ไม่อยากเสี่ยง แต่ว่ายังพอได้ครับใบเล็ก โอเคแค่ลุ้น ลุ้นแค่ใบนี้แท้พอ มีโอกาสอยู่นะครับต้องดู มันหนึ่งมันสับยากนะทุกคนเพราะว่ามัน มันค่อนข้างนี่อยู่ มันสูงอะครับ พีทพีทไหมเนี่ยไม่น่าใช่ ไม่ใช่อะ พาแปลกๆ ผมไปยืนงงต้องนานไม่รู้ว่ามันแบบวางตรงไหนอะครับ แต่ว่าพี่ปั๊มจะบอกแล้วว่ามันอยู่ตรงตู้อยู่ตรงชั้นเลยแต่ว่าตาผมสั้นเนี่ย ทุกคนครับผมต้องกลับแล้ว โอ้โหคือแบบ เนี่ย สองใบ ได้ Hermès ก็ยังดีนะครับเป็น Hermès กับ Bulgari นะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยว เราน่าจะต้องไปหาที่อื่นต่อนะครับทุกคน ดูคน คนก็เยอะมากครับที่นี่ เหมือนเหมือนไม่ได้เปิดเดือนละครั้งครับทุกคนประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน ก็ถือว่า ของโอเคครับแต่ว่าเหมือนรอบนี้เห็นเขาว่ามันจะน้อยกว่าทุกรอบ ทุกคน ของสุโก้ที่เราวิ่งกันเมื่อกี้นะครับทุกคนได้แค่แบบ สองชิ้นน่ะ แบบชิ้นอื่นมันมันไม่ทันนะครับแล้วก็ มันไม่ใช่เยอะด้วยอะไรเงี้ย ที่ได้วันนี้วิ่งเมื่อเช้านี่บูการีครับทุกคน เป็น keychain ไม่ครบซะด้วยแต่ หาใส่ได้อยู่ครับทุกคน ก็โอเคอะเป็นบิงโลโก้มั้งโอเคก็ได้ แต่ว่าทีเด็ดอะครับทุกคน ไม่มีใครหยิบนะครับ แสดงว่าเขาไม่น่าจะรู้นะทุกคน แต่ผมเห็นพอดีไง ชัดเจน คอนพอตแบ็กนะครับ เป็นของ Hermes นะครับทุกคน สแตมป์อยู่ตรงนี้ครับ โฟกัสไหม เห็นไหม นี่ครับ อยู่ขอบมุมพอดี สองใบ คุ้มไหม ก็ ก็ได้อยู่ครับทุกคน แต่ก็ไม่ขนาดนั้น ก็คือมันแบบไม่ได้แบบ เต็มเต็มอ่ะทุกคน ถ้ามันได้เต็มเต็มนะ ผมว่าน่าจะดีกว่านี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ เรามาต่อทุกคน ที่นี่มีของเนี่ย กุชชี่รุ่นเก่าครับทุกคน แต่ว่าราคาสูงไปหน่อยอ่ะพันแปด จีนี่ เวอร์ซาเช่ครับทุกคน โอเค สภาพโอเคเลยครับทุกคน สวยดิ โอเค เรียบเรียบสวยไหมครับทุกคน เออ ยังได้เว้ย ยังได้เว้ย สภาพดีอยู่นะครับ จีนี่วัตเช่ โอเค โอเค เรียบเรียบ สวยมาก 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 นี่ครับทุกคนเจอแล้ว เลอแวง เป็นหนังกลับนะ อุ้ย สวยอ่ะเนี่ย เป็นหนังกลับนะครับ โอ้ มี มีโค้ดด้วย สวยนะครับเนี่ย เอาอีกคู่แล้วกัน สวยมาก เลอแวง มีเปื้อนข้างในหน่อยครับ แต่ว่าข้างนอกโอเคนะ สภาพดี จัดไป เดี๋ยวผมจะไปอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่ทุกคน เฟอร์รากาโม โหย สวยมากทุกคน โอ้ ไม่ได้แล้ว มีตำหนิครับตรงนี้ เสียดายมาก เสียดายอ่ะ ถ้ามันไม่มีตำหนินะ ดูดิ โห ปั๊มสวยมาก เนี่ยเราดูดิ ลายโลโก้อะทุกคนแบบ สวยมากอ่ะ เสียดายมาก จบจบจบ ผมเจอ Carhartt backpack โอ้ย สวยมาก นี่ ปั๊มยันซิปเลยนะครับ งานลิขสิทธิ์โอเค อาจจะ อ๋อ ไม่ไม่ให้รอย ไม่ใช่รอย โอเค สภาพดีอยู่ พอแล้วทุกคน ผมจะบอกว่าผมรื้อหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นกระเป๋าอะแล้วมันไม่มีอะไรน่าถ่ายผมเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับทุกคน ดูเสื้อก่อนกลับครับทุกคน เพื่อได้ โลโก้เดย์โอ้แบรนด์โอเคอยู่นะครับ แบรนด์เนี้ย แต่ว่ามันไม่ค่อยนั่นแหละ อุ๊ย อ้าว แก๊ป สวย big logo สีชมพูด้วยครับ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอ้า โรโบต้าเหรอ เออ ใช่ใช่ทุกคน ปกติไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอเป็นเสื้อนะครับ แต่ว่ามันมีบ่าดิ ไม่เอาดีกว่า พอแล้ว จบ ไปต่อ โกดังที่สามทุกคน ผมดูกระเป๋ามาแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับ ถ้ามีก็ในตู้แล้วก็ราคาสูงผมเอาไม่ได้ เป็นพวก Dior อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันเป็นเป็น wallet นะครับ ซึ่งซึ่งมันสูงไปหน่อย ก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า ดูเสื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้วทุกคน เพราะว่ามันมันไม่น่าได้แล้วสั่งคนเอ้ย L O G G นะครับ ชื่อเต็มมันน่าจะอ่า Label of Golden Good นะครับ X กับ H and M ด้วยเอ้ยอ๋อมัน X กันอยู่แล้วปกตินะครับโหสองร้อยห้าสิบ ถ้าถูกเอาได้นะครับ อันเนี้ยเสียดายอ่ะ ถ้าไม่ X กับ H and M อะครับ แล้วแบบ detail สวยๆอะแพงเลยนะ ถ้าเป็นของแบรนด์ออกเองก็คือ ราคาจะสูงกว่านี้นะครับ เนี่ย เนี่ยชื่อเต็ม Label of Guarded Good detail มันสวยมากเลยนะ อยากได้วะแบรนด์ดีครับ Mossy ไม่น่าจะมีอะไรแล้วผมว่าเดี๋ยวไปดีกว่า อุ้ย เอ พี ซี ครับทุกคน นี่รุ่นเก่าเลยนะเนี่ย ป้ายไซส์หนึ่ง แต่สีมัน มันเป็นครีมเหรอ อุ้ย อ๋อ นี่ detail มันเป็นออกครีมนะ ดูราคาก่อน ถ้าหลักสิบเอาได้ หกสิบโอเคอยู่ เพราะไม่งั้น ถ้ามันเป็นสีขาวครับลำบาก อันนี้มันออกครีมครีมนะ แต่ว่า detail สวยนะ ปลายแขนอันนี้ด้วยนี่ Made in Japan เอ พี ซี โอเค อันนี้เอาได้เนี่ย ตกไหม ดูปลายแขนเลยทุกคน <laughs> น่ารักอะ เออ ตะเข็บบิดเหรอ ไม่ใช่ โอเค เอาได้ เอาได้ครับ แพ้คือจบ ก็ยังดี แต่อันเนี้ยผมอยากได้อ่ะ ใหญ่ด้วย ผ้าดีมากทุกคน เป็นเหมือนแบบไหมพรมอะครับ เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าลดได้เปล่า กลับมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเรา จะมีของที่พรีวิวประมาณ ทั้งหมดสามโกดังที่เราไปมานะครับ ก็จะมีโกดังแรกนะครับที่เป็นวิ่ง สุโกยนะครับตอนนั้นได้แค่สองชิ้นนะครับทุกคนแล้วก็ จะเป็นโกดังตาต้าต่อไปก็จะเป็น เสื้อกับกระเป๋านะครับอีกสองชิ้น แล้วก็รองเท้าอีกสองนะเป็นสี่นะครับของตาต้าแล้วก็โกดังสุดท้ายน่าจะ โทระนะครับเออถ้าผมจำไม่ผิดเออน่าจะใช่โทระเป็นเสื้อสองตัวนะครับ เดี๋ยว เรามาพรีวิวกันนะครับวันนี้เหมือนแบบคือจริงๆแล้วของมันเหมือนจะดีมากนะครับทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่อยากเสี่ยงไงเพราะว่าแบบ มันต้องวิ่งเข้า ห้องข้างในแล้วมันเป็นกระจกอะครับทุกคนแล้วแบบ ถ้าเห็นก็ ก็คือมัน มันเดือดมากทุกคนแล้วผมไม่เคยมาไงก็เลยไม่รู้ว่ากระเป๋าวางตรงไหนก็คือจะเห็นในช่วงแรกๆครับที่แบบเดินไปเดินมารอบอยู่ครับกลายเป็นว่ากลับมาทีก็ไม่ทันแต่ว่าโชคดีที่แบบ ผมเก็บตกได้ Hermès ไงถ้าไม่งั้นก็คงน่าจะ fail มากทุกคน ยังดีที่ยังได้นะครับเพราะว่ามาไกลทุกคนแต่ว่าก็ถือว่าถั่วแล้วก็โอเคนะครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ ค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาเริ่มของตาต้าก่อนนะครับเพราะว่ามีเยอะสุด นี่ครับ ตัวแรก เป็น แก๊ปนะครับ สีชมพู big logo นะครับ โอ้ชิ้นแรก ไซส์ประมาณ S นะครับผมเป็นแบบแต่ตอนนี้คือมันมาอยู่แล้วครับทุกคนเพราะว่า อยู่กับชอนด้วยอยู่กับ คันเยด้วยนะครับมันก็เลยแบบ ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น big logo อย่างนี้ก็คือขายชิวนะครับทุกคนนี่ชิ้นแรกโอ้ สวยนะครับ เป็นซิปเป็น big logo แก๊ป อ๋อ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่สองนะครับนี่กระเป๋า Carhartt นะครับ โอ้ backpack ด้วยเป็นของแท้เลยนะครับทุกคน ซิปมีซอกหมดนะครับแล้วก็จะมีป้ายเลขอยู่ด้านในนะครับนี่อันนี้ก็เป็นป้ายเหมือนกัน นี่ครับ backpack สภาพค่อนข้างดีครับก็เลยต้องเอามาเพราะว่าแบบผมไม่รู้จะเอาอะไรไงเลยต้องเอา อ๋อสวยมาก ชิ้นที่สองครับทุกคนจบไป ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่สามนะครับ นี่ เลอแวงนะครับ เมื่อก่อนผมอ่านว่าแลนวิน พี่ๆที่ดู YouTube เขาได้บอกผมว่ามันจริงแล้วมันอ่านว่าเลอแวงนะครับ นี่ ดูดีเรียบหรูนะครับเป็นแบบ เป็นกำมะหยี่อะทุกคนทรงสวยมากด้านหลังแบบเป็น detail อะครับเห็นไหมครับ โอ้ระยิบระยับเลยนี่ สวยครับสวยแล้วก็มีแบบเลขตรงนี้ สภาพค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าใหม่ครับ ก็เลยเอามา เพราะราคาดีมาก สวยครับ จบไปครับชิ้นที่สามครับ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่สี่นะครับ เป็นชิ้นสุดท้ายของ โกดังตาต้านะครับ โอ้โห อันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันแบบเรียบแล้วมันหรูอะทุกคนดูดิ เป็นดำตัดขาว เป็นแบบ feel detail อะครับ เพราะว่ามันคือ Gianni Versace นะครับ ทรงดีมากทุกคน สวย ไซส์ดีด้วยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ อันนี้จริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ในตู้ครับ แต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้ทันดูนะครับทุกคน เพราะว่า มันต้องจำพวกฟอนต์พวกอะไร เพราะรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ Gianni Versace นะครับ สวยมาก เรียบๆ ดูดี ผมว่าเดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะกลับมาครับ เพราะว่าเปลี่ยนผู้บริหารใหม่แล้ว Versace กลับมาแน่ จบไปแล้วนะครับ ของ ตาต้าคุงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของโทระนะครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อ L O L จุด O จุด G G นะครับ ชื่อเต็มอ่านว่า Label of Guarded Good นะครับ X กับ H and M นะครับทุกคน ก็เว็บนอกก็ยังโอเคนะครับ ตัวร้อยเหรียญ แปดสิบเหรียญ เก้าสิบเหรียญอะไรเงี้ย แต่ร้อยเหรียญน่าจะดึงได้อยู่ตัวนี้ เพราะว่า ผ้ามันดีครับ เป็นแบบ feel detail หน่อยๆ ก็เลยคิดว่าได้ราคา ก็เลยเอามานะครับ แล้วก็มันได้ลดราคาด้วยก็โชคดีไปนะครับ สวยมาก เป็นผ้าเหมือนแบบเป็นวูอะครับ ถักอะไรเงี้ย สวยครับ ชิ้นนี้ โอเคครับ ถือว่าคุ้มครับ ที่ยังได้เสื้อนะครับ วันนี้ ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่หกนะครับ เป็น เอ พี ซี นะครับทุกคน ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นขาวไง มัน มันจริงแล้วมันอาจจะเป็นขาวกับครีมนะทุกคน เพราะว่าเนี่ย detail มันเป็นตัดเขียวเนี่ย ถ้ามันตกมันน่าจะ สีมันน่าจะแบบไม่ได้ดูเนียนเท่านี้ครับ อันนี้มันน่าจะเป็นครีมแต่ว่าเป็น เอ พี ซี เป็นป้ายเลขหนึ่งนะครับ นี่ แท้ๆเลยนะครับทุกคน ไม่เจอนานแล้ว เมื่อก่อนแบบ เอ พี ซี นี่เป็นถ้าเป็นกางเกงเนี่ยก็ราคาแบบแพงมากเลยทุกคน นี่ กระเป๋าอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ยังดีอยู่ครับ แต่เมื่อก่อนมันแรงกว่านี้ครับ ถ้าเป็นกระแสของ เอ พี ซี นะครับ แรงกว่านี้ นี่ถือว่าโอเคครับ เป็นเสื้อแขนยาวลายขวางนะครับ จบไปครับหกชิ้นแล้วก็จะมาเป็นโกดังแรกนะครับ ที่เราไปวิ่งกันที่แบบว่าเดือดมาก จริงๆแล้วโกดังนี้เหมือนแบบไม่ได้เปิดบ่อยมากนะครับทุกคนประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนเปิดทีนะครับ ของเขาก็เลยจะเดือด แต่ที่ผมไป ถามพี่ๆมาพี่ๆผมมาบ่อยนะครับ ก็คือคือคือไม่ได้คือจะบอกว่ามาบ่อยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือมาทุกครั้งที่เปิดนะครับ ของโกดังซุโก้เนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าของเดือดกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็จะมีของเยอะกว่านี้ ก็หวังว่าเดี๋ยวรอบหน้า เขาอาจจะเติมของที่เดือดกว่านี้นะครับ ถ้าถามว่าเดือดไหมก็เดือด เพราะว่าแบบ จริงๆแล้วผมเสียดายแบบบางตัวผมคิดว่ามันใช่ไงแต่มันไม่ใช่ก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่า ยังโชคดีที่ได้ละกันนะครับ นี่เป็นบูการีนะครับ เป็น keychain ทุกคน ไม่ได้ว้าวมากตอนแรกผมคิดว่าเป็นกระเป๋าเงินไงแต่ว่ามันแบบเป็นโลโก้เด่นๆเสียดายตรงนี้มันหายอ่ะแต่ว่ามันมันซื้อใส่ได้นะทุกคนเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับอันนี้ อันนี้ซื้อใส่ได้สบายหาเปลี่ยนได้นี่แล้วมีปั๊มนะครับทุกคน Bvlgari keychain นี่จบไปนะครับทุกคน ชิ้นรองสุดท้ายแล้วต่อไปก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นในคลิปใช่ไหมครับว่าแบบ มันเหลือชิ้นนี้ไว้อะผมคิดว่าคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าที่ผมรู้ว่าผมชอบดูพวกของมือสองในเว็บนอกเยอะครับมันก็เลยแบบ คุ้นคุ้นตาเยอะนะครับว่าแบบว่าทรงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนี่แล้วอันนี้ก็จะเป็น Hermès อืมพอได้ Hermès แล้วมันก็จะมาต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนจริงๆอยากได้ใบพวก Garden Party มากกว่านะครับ ยังไม่ได้สักทีนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น coin pouch bag นะครับ ก็ถือว่าโอเค เป็นแบบจีบ แต่ว่ามันมี fade นะครับทุกคนแต่ได้มาหลุดเป็นของ Hermès ก็ถือว่าคุ้มแล้วทุกคนยังไงก็แบบ คุ้มมากแล้วอะครับเนี่ยมันเป็น fade แบบนี้ แต่โดยรวมก็ยังโอเคนะครับ นี่ตรงนี้เป็นปั๊ม ฟอนต์ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นสแตมป์นะครับสแตมป์นี้จะยาวนะครับไม่สแตมป์ตัวเดียวนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่เป็นสแตมป์ตรงนี้นะครับช่วงนี้ นี่สแตมป์ยาวนิดนึงครับมี มันจะมีปั๊มแบบตัวเดียวแล้วก็ไม่ยาวแต่อันนี้จะเป็นสแตมป์แบบยาวนะครับทุกคนมีเลขมีอะไรอย่างนี้หมดเลย แล้วก็นี่ครับฟอนต์อืมสวยงาม ในเรื่องครับชิ้นนี้เอาจริงๆมันก็เหมือนแบบมันก็คุ้มแล้วครับเพราะว่าใบนี้ถ้าจริงๆของใหม่มันก็ราคาสูงนะครับ ถ้าสภาพดีๆก็ค่อนข้างราคาแรงเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แบบมันก็เป็นถือว่าเป็น ของที่มีราคาอยู่แต่แค่ผมแค่แบบไม่พอใจนิดนึงเพราะว่ามัน มันได้แค่สองชิ้นไงทุกคนจริงๆถ้ามันจากโกดังที่เราวิ่งครับได้สักสามชิ้นแล้วแบบ อีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรเดียเป็นสักปาด้าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีนะแต่ว่าผมแค่ไม่ทันนะครับ ถ้าเป็นแบบปาด้ามาอีกชิ้นหนึ่งก็คงจะดีใจกว่านี้ครับแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับได้แท้มาก็ โชคดีแล้วทุกคน เพราะมันก็ไม่ได้เจอแท้ๆบ่อยๆนะครับแบบนี้ค่อนข้างยากอยู่นะครับ นี่ วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับที่เราไปมาคือ ถ้าวิ่งโกดังครับถ้าไม่ได้ของครับยังไงก็ต้องไปต่อยิ่งเรามาไกลครับโชคดีที่ว่ามาไกลแล้วมันเป็นนครปฐมนะครับเพราะนครปฐมอ่ะมีโกดังค่อนข้างเยอะครับประมาณน่าจะผมว่าเป็นสิบอ่ะ ถ้าให้ดีๆนะครับแบบว่านับจริงๆอ่ะเกือบถึงนะครับผมว่าถึงอ่ะทั้งเส้นเลยครับมันเยอะมากจริงครับถ้าไม่ใช่แถวนครปฐมผมก็คิดว่าถ้าได้สองชิ้นนี่คือเฟลมากแต่โชคดีที่ว่า ไปตามต่อนะครับก็ของวันนี้อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็ถือว่าแบบยังดีที่ได้นะครับดีที่ไปต่อแล้วได้ด้วยไม่งั้นก็คง น่าจะไม่คุ้มนะครับแต่วันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะฝากกลุ่มนะครับกลุ่มผมสามารถสแกนเข้าได้เลยนะครับใน ไลน์ ที่ขึ้นให้นะครับแล้วก็จะมี Instagram นะครับที่ชื่อว่า ifoundgem ฟรีนะครับทุกคนแล้วก็มี Facebook ifoundgem นะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนติดตามในคลิป อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ ไว้ เจอกัน บ๊ายบาย